ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับ สวัสดีพี่ๆนะนะทุกคนนะครับ วันนี้ก็เข้ามาตัดหญ้าที่สวนยางแม่น้อง เข้ามาตั้งแต่เช้าครับ เข้ามาก็เผื่อทำนู่นทำนี่ก็กว่าจะได้ตัดหญ้าก็ประมาณเก้าโมงกว่าครับ เก้าโมงสิบโมง เข้ามาก่อไฟหาหน่อไม้มาต้ม ต้มไว้พอได้กินครับ ก็ตัดไปได้ระยะหนึ่งครับ สักพักหนึ่งแล้วครับ นี่ก็เป็นเวลา สิบห้ากว่าแล้ว น่าจะสิบห้าสิบหกแล้วครับ ไม่ได้ดูเวลา ก็ตัดอีก สักพักหนึ่งก็จะหยุดแล้วครับ จะเลิกตัดแล้ว จะกรีดยางต่อเลยครับ พอดีแม่บ้านเข้ามาแล้ว แม่บ้านมา เอาขี้ยางออกจากถ้วยแล้วครับ เอา ก้อนยางออกจากถ้วยแล้ว ครับ ตัดหญ้าสักพักหนึ่งก่อน ครับ แม่บ้านก็ควักขี้ ควักยางแล้วครับ พอดีผมเข้ามาก่อนครับ ขับรถอีแต๊กเข้ามาก่อน เข้ามาตัดหญ้าครับ แม่บ้านเลี้ยงควายอยู่ หญ้าที่ตัดก็ประมาณนี้ครับ ได้แค่นี้ครับ ใช้น้ำมันไป สี่ห้า ลิตร ตัดคนเดียวครับ รถเอาไว้ลุยโคลน ก็เหลืออยู่ประมาณ สามร่องยางครับ ตัดยังไม่สุดนะครับ ตัดตรงไหนที่มันรกๆก็ตัดออกก่อน เดี๋ยวไม่เสร็จก็พรุ่งนี้เข้ามาตัดใหม่ ตามมาจากสวนยาง อากาศอบอ้าวครับ ถือว่า ร้อนครับ แต่มันไม่มีแดด ถือว่าร้อนอยู่ ครับ รกมากแถวนี้ ตัด พรุ่งนี้ก็ถ้ามันไม่เสร็จก็จะเข้ามาตัดแถวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าตอนกลางคืนยิ่ง รกกว่านี้ครับ มันมืดด้วย อันตรายครับ ถ้าเราไม่ตัด พวกสัตว์มีพิษเยอะ นี่ครับ ทิ้งไว้ประมาณ สองสาม เดือนแล้วครับแต่เนี่ย ไม่ได้เข้ามาตัดหญ้า เข้ามากรีดยาง อย่างเดียวครับเพราะว่ามันกรีด หลายสวนด้วยกรีดสามสี่ที่ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาครับ ทีแรกว่าจะจ้างคนมาฉีดหญ้าครับ แต่คิดไปคิดมาเราเข้ามาสวนอยู่ก็ ค่อยๆตัดเอาทีละเล็กละน้อย เดี๋ยวมันก็เสร็จครับ ตัดไปเรื่อยๆตัดวันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้มาตัดมาต่อ มะรืน เข้ามาเข้ามาก็มาตัดเรื่อยๆก็น่าจะเสร็จครับ นะครับ ช่วงที่ผมไม่ได้กรีดยาง ส่วนอื่นผมก็ตัดเอาใช้เวลาอยู่สองวันครับ แต่นี่เราไม่ได้พักนะครับ กรีดสวนแม่น้องเสร็จก็ พรุ่งนี้ก็ไปกรีดอีกสวนใหม่ มันจะผัดกันเข้ามากรีดอย่างนี้ครับ มีอยู่สี่ที่ ก็กรีดหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ ก็เลยไม่ได้พักครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาตัดหญ้า นี่ก็เพิ่งพักเครื่องตัดหญ้าไป ได้สักพักแล้วครับเดี๋ยวก็ไปตัดต่อ ตัดหมดน้ำมันประมาณหนึ่งลิตรแล้วก็จะหยุดแล้วครับ กรีดยางก่อนวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดใหม่ อืมครับ ตรงแม่บ้านยืนอยู่ก็ยังไม่ได้ตัดนะ ไกลๆนู่น นะครับ เพราะว่าเพิ่งตัดไปเมื่อเดือนหลังมันยังไม่ยาวเท่าไหร่ แต่พวกนี้ตัดนานแล้วครับ มันขึ้นแล้ว เหนื่อยครับเดิน ทั้งวันวันนี้ เดินหลายรอบแล้ว นั่งพักแป๊บหนึ่ง พอเวลามืดมายุงก็เริ่มเยอะแล้วครับ ยากันยุงก็เอาไม่อยู่ครับยุงมันเยอะ ไปดูก้อนยางกันครับยางเพิ่งกรีดได้ มีดเดียวเองนะครับของแม่น้อง ยางหนึ่งมีดครับ เราพัก พักหลายวันนะครับ เรา เก็บยางวันอาทิตย์ ขายวันจันทร์วันจันทร์ก็ไม่ได้เข้ามากรีดวันอาทิตย์ก็ไม่ได้มากรีดครับ วันอังคาร ก็ไปกรีดที่สวนอื่น วันพุธ เราก็ไปวันที่สิบสามเราก็ไป ศาลมุกดาหาร กลับมาก็ไม่ได้เข้ามาครับกลับมาก็ไปกิน หมูกระทะกับแม่น้อง แล้วก็วันที่สามวันพฤหัสครับเข้ามากรีด ก็ได้เพิ่งได้มีดเดียว ก็จะเข้ามากรีดมีดที่สองครับ ดูก้อนยางกันครับ กรีดมีดสองก็ นู่นแหละครับ กว่าจะถึงรอบก็อีกสองวัน เข้ามากรีดอีกครั้งหนึ่งปกติก็กรีด หนึ่งมีดพักหนึ่ง วันแล้วก็กรีดครับ หนึ่งพักหนึ่ง แต่มันหมุนเวียนไม่ทันครับมันหมุนไม่ทันก็เลย กรีดหนึ่งพักสองครับพักสองวันเข้ามากรีดใหม่ ว่าแต่เราไม่ได้พักนะครับ เราจะวนไปเรื่อยๆ วันนั้นเข้ามาก็มา เคลียร์กอไผ่ก่อนนี้ครับ มันทึบยังไม่เสร็จเลยครับ มัน เข้ามาทึบสวนยาง ไปครับไปตัดหญ้าก่อนครับเดี๋ยวมันจะมืด ตัดหญ้าก็ คงไม่เสร็จครับวันนี้ ก็จะได้ประมาณนะครับตัดหญ้าวันนี้ ตัดหญ้าเราจะได้มากรีดยางต่อครับเดี๋ยวมันจะมืด ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ